ไอ้ล้นของเราก็คือคุริลินนะครับเพื่อนรักโกคูนะครับผม ไม่นะฟรีเซอร์อย่าทำเขานะนี่ครับไม่ทันแล้วครับโกคู นี่ครับกลายเป็นชิ้นเนื้อนะครับผมระเบิด บ้านะบ้าที่สุดเลยเป็นไปไม่ได้นะครับผม นี่ครับฟรีเซอร์นะครับผมก็จะงัดใช้ร่างพลัง full power นะครับผมฉันจะต้องไม่แพ้ให้กับ พวกลิงโง่แบบนี้นะ ก่อนจะเข้ามาดูในคลิปผมนะครับทุกๆคนทุกๆท่านขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับผมขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์ให้ทุกคลิปหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมขอแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับซีรีส์ดราก้อนบอลนะครับผมนี่ก็จะเป็นตอนที่ นะครับใกล้จะถึงจุดจบของซีรีส์ดราก้อนบอลใน part ของฟรีเซอร์นะแล้วนะครับผม นี่ครับ โอ้นี่มันเจ๋งมากเลยอะโกคูเนี่ยครับคูริลินก็ได้ตกใจประหลาดใจนะครับว่า ไป มันนั่นมัน นี่นะครับผมฟรีเซอร์นะครับนั่นมันฟรีเซอร์นี่นะฟรีเซอร์ยังไม่ตายนะครับผม <laughs> พวกมึงตายแน่ ฉันก็จะจัดการไอ้โลนั่นก่อนเป็นคนแรกล่ะนี่ครับไอ้โล้นของเราก็คือคุริลินนะครับเพื่อนรักโกคูนะครับผม ไม่นะฟรีเซอร์อย่าทำเขานะนี่ครับไม่ทันแล้วครับโกคู นี่ครับกลายเป็นชิ้นเนื้อนะครับผมระเบิด นี่ครับผม
The legendary Super Saiyan.
ชื่อนี้ว่า ตำนานซุปเปอร์ไซย่านะครับผมหรือว่าซุปเปอร์ไซย่าในตำนานนั่นเองนะฮะ นี่ครับโกคูเป็นซุปเปอร์ไซย่างัดกับฟรีเซอร์นะครับผม
I can't allow you to do this anymore!
พอได้แล้ว ฉัน จะไม่ยอมให้แกทำเรื่องแบบ นี้อีก
And now, Frieza, you are going to pay!
ตอนนี้แหละฟรีเซอร์ แกจะต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำนี่ครับโกคูโมโหจัดจนกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับผมเขาว่ากันว่านะครับว่าฟรีเซอร์ในช่วง part ของฟรีเซอร์เนี่ยศึกระหว่างโกคูและฟรีเซอร์เนี่ยเป็นตอนที่ดีที่สุดของแฟนๆดราก้อนบอลเลยนะครับผม นะครับ
Gohan,
โกฮัง
get Piccolo and take him somewhere safe.
รีบพาพิ คโคโลออกไปจากที่นี่ ซะ
Go on, son. I'll take care of this monster once and for all.
ฉันจะ จัดการเจ้าปีศาจตัวนี้เอง
Now get going!
รีบไปได้แล้วนะครับผม
I see now. I understand, Dad.
ผมเข้าใจ แล้ว ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจอย่างสุดซึ้งเลยครับคุณพ่อ
A Super Saiyan!
คุณพ่อเป็นซูเปอร์ไซย่าจริงๆด้วยนะครับผม
He's taken innocent lives again and again.
แก ได้พลาดชีวิต ผู้บริสุทธิ์มากมาย
My best friend, Krillin.
แล้วก็ฆ่าเพื่อนรักของฉันคูริลินนะครับผม มันจบแล้วล่ะฟรีเซอร์นะครับผม นี่ครับโดนแน่มึงนะครับในซีรีส์เนี่ยฟรีเซอร์สู้ไม่ได้เลยนะครับผมถ้าฟรีเซอร์ถึงแม้ว่าฟรีเซอร์ใช้ร่างfull power 100% เนี่ยฟรีเซอร์ก็ยังโดนนะผมแต่นี่มันเป็นเกมนะครับผมโอ้โหนี่ขนาดเกมเนี่ยโอ้โห นี่ครับ ผมปรับเป็น normal นะ ขนาด normal ยังตึงขนาดนี้คิดดูดิทุกคน นี่มาดิ โอ้โห พลังขึ้นเตา เอาล่ะจะไม่ได้ใช้ท่าสวยๆนะ มาดิครับ ชาร์จพลังก่อนครับโอ้ มาดิ เอ้ย อุ้ยโอ้เรากลับไปร่างเดิมเลย อย่าโกคูติดเล่นนะทุกคนขอโทษนะครับ เอาหัวโมงไป นี่ครับมาอ๋อ นี่มัน แก
Who are you?
เป็นใครกันแน่
So, you really don't recognize me?
<laughs> แกจำฉันไม่ได้งั้นเหรอนี่ครับโกคูก็ได้ทำการเยาะเย้ยนะ
I am the hope of the universe, the sworn protector of the planet Earth.
ครับผม ฉันคือความหวังใหม่ของ จักรวาลแห่งนี้และเป็นผู้พิทักษ์ โลกไงล่ะ
I am the answer to all beings everywhere in pain who cry out for help.
นี่ครับ ทุกสิ่งทุก อย่างบนโลกใบนี้
I
ฉันจะช่วยกำจัดสิ่ง ไม่ดีออกไปเอง
am called Goku, and I
ฉันมีชื่อว่าโกคูและตอนนี้น่ะฉันก็เป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับผม บ้านะบ้าที่สุดเลยไปไม่ได้นะครับผม นี่ครับฟรีเซอร์นะครับผมก็จะงัดใช้ร่างพลัง full power นะครับผมฉันจะต้องไม่แพ้ให้กับ พวกลิงโง่แบบนี้น่ะ เนี่ยครับ
But if that's how you want to play,
หากว่าแกต้องการขนาดนั้นแล้วแล้วก็เตรียมตัวพบจุดจบได้เลยไอ้ชาวไซย่าทั้งหลายนี่ครับผม แล้วก็จบ part ไปอีก part หนึ่งแล้วนะครับผม นี่ครับ Power Strike นะครับผมมีแล้วนะการนี้ นี่ครับ save เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยว part หน้าเรามาเจอกันนะครับผมก็คือตอน Acquire but Freeze Battle นะครับผมก็คือศึกประชันพลังนะครับผมที่ดุเดือดมากๆเลยนะครับผมเป็นตอนที่ว่าโกคูเนี่ย เจอกับฟรีเซอร์ร่าง Full Power 100% นะครับผมจะตอนหน้าเนี่ยจะดุเดือดแค่ไหนนะครับใครจะเป็นผู้ชนะนะครับผมก็มาลุ้นกันในตอนหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ